ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2456 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 14 ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน มีนักเรียนทั้งหมด 86 คน ภายใต้การบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม โดยนางณัฐวดี วงศ์อินตา ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา ในปีการศึกษา 2566 จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติดและอบายมุข แต่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจำนวน 4 คน จึงดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อหาวิธีป้องกันไม่ให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงใช้ยาเสพติด และส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มปกติมีภูมิคุ้มกัน มีทักษะในการป้องกัน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 4 ต้อง 2 ไม่ สู่การปฏิบัติงานระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย 5 มาตรการดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวน 3 ห้องในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นภาคเรียนละ 1 ครั้ง โรงเรียนได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการดำเนินงานตามนโยบายจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ทุกชนิด และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งยังมีการสอดแทรกโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้านที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และได้นำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน และมีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้น ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติ มีการรายงานผลสำรวจการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 รายงานครบ 100% ด้านที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งตัวหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินงาน ด้านงานรักษาเป็นไปตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสพ แต่มีกลุ่มเสี่ยงจำนวน 4 คน มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหา พฤติกรรมนักเรียน ประสาน ตรวจสอบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด 100% และได้มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ได้แก่ กิจกรรมค่ายลูกเสือ ต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด แข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด ครูแด วันแม่แห่งชาติ วันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษาในสถานศึกษา เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ด้านที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยา ดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนสามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านช่องทางดังนี้ 1. ผ่านทางโรงเรียนโดยตรง ตู้เสมารักษ์ ผ่านทางจดหมาย หรือผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียน และดำเนินงานจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ โดยมีคุณครูปานีโพโสภา คุณครูปรีดาบุญอรัญ ให้คำปรึกษานักเรียน นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากคุณครูที่ปรึกษาได้โดยเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน เพื่อนำมาให้ตู้เสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และคุณครูที่ปรึกษาจะหาแนวทางให้คำแนะนำคำปรึกษาแก่นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทำบันทึกข้อมูลเพื่อจัดเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธี ด้านที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนป่าสังป่าม่วงวิทยา ได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินการด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ 1. กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังงานแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งเน้นการดำเนินยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่ให้เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ปัญหา มีการตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงาน จัดทำโครงการ 2. กิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียนและผู้ปกครอง การพัฒนาและการสร้างเครือข่าย โรงเรียนป่าสังป่าม่วงวิทยา ร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนดงแดงน้ำใสป่าสัง ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย อำเภอจตุรพักตร์พิมาน สถานีตำรวจ และสาธารณสุข อำเภอจตุรพักตร์พิมาน โรงเรียนได้ร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน อาทิเช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สถานีตำรวจและโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อกำกับ ติดตาม ประมวลผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนป่าสังป่าม่วงวิทยา โดยการพัฒนาคุณภาพชีวิต พิชิตยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบป่าสังโมเดลนั้น ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ปรับประยุกต์ขึ้น โดยใช้ศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึงการพัฒนาโดยใช้หลักการวงจรเดมมิง PDCA โดยมีการวางแผนในการแก้ปัญหายาเสพติด จัดการเรียนรู้แบบลงมือทำ มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชาลงสู่การปฏิบัติ จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยเฉพาะกิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกัน และการป้องกันยาเสพติด และอบายมุขที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่าย โดยทำ MOU และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การทำงานเป็นทีม เป็นคณะ มีการรายงานต่อผู้เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนป่าสังข์ป่าม่วงวิทยาได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ เป็นสถานศึกษาที่มีการดำเนินงานนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว รางวัลผลการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชี การพัสดุ และทรัพย์สินของสถานศึกษาระดับดี รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1 จำนวน 4 รายการ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณค่ะ